ร้าน Nemo Shop ร้านบริการขายเพชรใน map Pet Simulator และยังบริการจำหน่ายตัว damage อีกด้วยนะ และยังมีการขายสมุด enchant เริ่มต้น สิบเก้า บาท และยังมีบริการอื่นอีกมากมาย สามารถดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนและเดี๋ยวในวันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับก็จะลองไปนะครับผมในโซนซื้อขายกันดูนะครับทุกคนด้วยเพชรแปดแสนของผมนะทุกคนครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยนะครับจะได้อะไรกลับมาบ้างนะทุกคนนะโอเคก็ก่อนจะไปรับชมนี่ครับอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดไลค์นะขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับ ไปเลย let's go โอเคทุกคนผมเนี่ยนะครับก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่า แปดแสน เพชรเนี่ยนะครับผมจะสามารถซื้ออะไรกลับมาได้บ้างโอเคตอนนี้ก็ไม่มีกุญแจที่จะใช้นั้นใน part นี้ <laughs> ใช้ไปหมดแล้วนะครับโอเคก็อย่างเดียวก็คือเราไป trade กันเลยดีกว่ามันจะเรียกว่า trade เออน่าจะ trade แหละโอเคเราไปเลยนะครับโซน trade หวังว่าจะได้ของดีกับเขาบ้างเนี่ยเออในรอบนี้อยากจะได้ตัวใหญ่นะครับแต่ผมไปดูมาหูมันก็หลักล้านเพชรหมดเลยนะโอเคเนี่ยเรามาถึงโซนเพจแล้วนะฮะเออโซนโซน trade โซนเพจอะไรล่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเขาวางขายอะไรกันบ้างนะครับโอ้โหทุกคนดูตัวนี้ดินี่ครับเออเป็นฮักนะครับ Nightmare นะคาเครนโอ้โห สามจุดเจ็ด เอ็ม นะราคาแรงมาก อันนี้เป็นเอ่อสมุดนี่ครับอืมโอ้โหแพงนะเนี่ยราคาแรงอยู่อันนี้ก็แรงโอ้โหมีแต่ราคาแรงๆนะครับอันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็น Critical ไอ วี หรอเอออันนี้ก็น่าสนใจนะเออแต่ผมก็มีอยู่เนาะ Critical นี่ก็มีอยู่ก็แทบไม่ได้ใช้โอเคแต่มาดูวันนี้ดีกว่าฝั่งนี้อ่าเว้ยโอ้โหดูมันขายทุกคน Fortune น่ะเล่นมาล้านสองเลยเหรอโอ้ราคาแรงแรงอะ <laughs> ราคาแรงแรงเนี่ยครับอันนี้คืออะไรอะ strength อะอ๋อโอ้ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอันนี้อันนี้ก็น่าสนใจนะครับสองแสนเจ็ดแต่ Fortune อยู่โอ้โหเย็ดเคล้านสองทุกคนราคาแรงมากอันนี้อ๋อเป็นตัวธรรมดานี้กุญแจนะครับไหนดูซิใครขายอะไรบ้างอุ้ยตัวนี้ก็โอ้โหสองล้านสองเลยเหรอตัวที่ผมมีนี่สองล้านสองเลยเหรอโอ้เอาเรื่องนะครับอืมอันนี้เป็นสมุดอะไรวะ writing เหรอมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะทุกคนเอออันนี้ผมไม่แน่ใจไม่รู้นะว่าเอาไว้ทำอะไรอันนี้อาจจะเป็นอ่าเหมือนที่ใส่อ่าตัวใหญ่ไหมครับเนี่ยทุกคนอย่างที่ผมใส่อยู่เนาะน่าจะใช่นะครับเออในในเซิร์ฟนี้มีมีแค่นี้เหรอ <laughs> มีแค่นี้เองเหรอโอ้ว่าจะเลือกหาหาของนะครับแต่ในเซิร์ฟนี้ก็น่าจะมีแค่นี้อันนี้เป็นบอร์ดใหม่บอร์ดใหม่บอร์ดเหมียว อันนี้แสนหนึ่งโอ้ขายแพงอยู่เด้อ อันนี้เจ็ดหมื่นที่จริงอยู่เจ็ดหมื่นหนึ่งเจ็ดหมื่นเก้าเขาวางขายเก้าหมื่นห้า โอ้เอาเรื่องนะครับราคาประมูลก็ในเซิร์ฟไม่มีใครประมูลนี่ครับไม่มีใครประมูลเลยโอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยลองออกเข้าใหม่อีกเซิร์ฟหนึ่งละกันนะครับโอเคไปเลยดีกว่าโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับน่าจะไม่ใช่เซิร์ฟเดิมเพราะว่าผมยังจำได้นะเมื่อกี้เขาไม่มีคนห้าล้านเพชร อันนี้มีมาโอ้มีคนรวยอยู่ในเซิร์ฟเด้ออุ๊ยอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันคือตัวอะไรโอ้โห ตัวเขาเยอะจัดตัวเขาเยอะจัดเนี่ยครับอันนี้ขายตัวนี้นะโอ้ตัวละห้าร้อยเพชรเองเหรอเดี๋ยวนี้ อันนี้มีสมุดนะครับโอ้สมุดคอยสมุดเงินนะ เอาเรื่องว่ะ เป็น V นะครับอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน ไอ วี อยู่ที่ หมื่นสองพัน ราคามันก็ได้อยู่นะกระโดดไปเยอะอยู่ อันนี้อ๋ออันนี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้นะอันนี้ อ่าด้านบนฮะมีอะไรขายบ้างเอ่ยมีแท็บ power ขายนี่ครับ อันนี้อุ้ยอันนี้น้ำยา lucky นี่ครับนี่น้ำยา lucky สองหมื่นห้าพันเพชรนะครับสองหมื่นห้าพันเพชร อันนี้ก็มีแต่ตัวชมพูอันนี้ก็เป็นกล่อง อันนี้ป้าย อันนี้สัตว์ตัวใหญ่นะครับโอ้โหมันขายกันแบบ หลัก M ขึ้นหมดเลยทุกคนดูดิแล้วยิ่งสัตว์ rainbow นี่ครับอยู่ที่สามล้านห้าทุกคน โอ้โห ราคาแรงมากบอกเลยว่าผมสู้ไม่ไหวนะครับราคาแรงมากก็คือต้องปล่อยฟาร์มหลายหลายวันอยู่อะเนี่ยครับกว่าจะได้สามล้านเพชรเนี่ยฮะอันนี้คือผมไม่ได้ขายของได้มาเลยทุกคนนี่คือผมเปิด เอ เอฟ เค อย่างเดียวเลยนะครับแล้วไม่ได้ เอ เอฟ เค ในโซน วี ไอ พี นะ เอ เอฟ เค โซนปกตินะเว้ยทุกคนรู้ไหมเนี่ยเอออันนี้ coin ก็ผมอยากได้ว่ะ coin อ่ะจะจะจัดมาก่อนแล้วกันนะครับหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มอ่ะนะครับในเมื่อผมอยากได้ก็จัดมาเลยแล้วกันนะครับแต่ก็มีไหมมันก็มีอยู่นะครับแต่ผมก็แค่อยากจัดมาเฉยๆนะครับเออจัดมาไว้งั้นแหละ นี่แล้วก็มีสองเล่มแล้ว ก็ก็เฟียวนะครับเคในเซิร์ฟนี้ก็เหมือนแบบว่าไม่น่ามีอะไรแบบขายเยอะอันนี้อะไรอ่ะอ๋อนี่คือเราสามารถซื้อบูธได้เหรออ๋อ เอาเรื่องนะครับ เออมันใช้เพชรซื้อนะตรงนี้ อู้สุดยอด แต่มันก็ไม่มีใครขายแล้วเนาะทุกคน หมดแล้วนี่ครับมีแค่นี้โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูเซิร์ฟต่อไปเลยดีกว่าทุกคนโอเคครับเรามาถึงอีกเซิร์ฟแล้วนะครับเอ้ยอันนี้เขาประมูลอะไรกันเนี่ยเป็น Exclusive อุ้ยอุ้ยผมผมอยาก bid อะเอาสักสามแสนหนึ่งโอ้มาทัน bid พอดีนี่ครับโอเคจัดไปเลยนี่ครับเพราะว่าอันนี้มันเขาบอกว่าสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเพชรใช่ไหมผมลอง bid ไปอุ้ยมีคนสู้มันมีคนสู้สามแสนสองผม bid สู้ผมบอกเลยหรือมันมีหน้าม้าหรือมันมีหน้าม้า <laughs> ผม bid สู้นะครับเออเออปล่อยมัน bid ไปนะครับเออโอ้โหผมจะสู้ดีปะวะ อืมสามแสนสามไปคือผมเนี่ย bid แบบไม่รู้เลยคือผมอยากได้ผมก็ bid เลยนะครับ ก็คือ bid เลย ยังไงครับเขาจะสู้ผมหรือเปล่า แต่ผมดูทรงเขาสู้โอเคปล่อยเขาสู้ไป <laughs> ปล่อยเขาสู้ไปแล้วเขาเสียตังค์เล่นไปนะครับโอ้โดนหน้าม้าบิดช่วยวะนี่กูเออปล่อยมึงแล้วกันนะครับอยากได้เอาไปเลยนะครับโอ้โหตัวนี้นะครับซ็อกแคทอืมต้องนายเราอดได้ซ็อกแคทโอเคนั่นได้ไปไม่เป็นไรครับเท่ากับว่าเราบิดสู้นะครับโอเคเรามาดูของด้านล่างดีกว่าเดี๋ยวเซิร์ฟนี้ดูเหมือนจะมีคนรวยอยู่นะครับโอเคเรามาดูของดีกว่านะครับอันนี้เป็นลูกกุญแจ อืมอันนี้ตัวละครสมุดนะครับ สมุดมีแต่แบบ ไอ วี ว่ะเออมีแต่ ไอ วี นะครับ อันนี้อ่าอืมอันนี้ผมมีผมก็ไม่ได้ใช้ เออไม่ได้ใช้เลยนะครับอันนี้ก็ขายตัว ขายตัวนะครับอุ๊ยอันนี้ โอ้ขายแสนสามเลยเหรอแต่เป็นโดมินัสนะ อุ๊ยแต่ถ้ามีประดับรหัสมันก็ดีเนาะทุกคน เออโอ้ยโอ้ยหายต่อหน้าต่อตากูกู ทุกคนผมกำลังแบบวิเคราะห์อยู่เลยเย็ดเข้ไปห้ามหายวะไปกับตาผมกำลังวิเคราะห์เลยอะโอ้โหอะไรเนี้ยโดนแย่งซื้อไปซะแล้วเนี่ยช้าก็อดนะครับ ช้าก็อดผมบอกเลยช้าอด โอเค โอ้โหแล้วผมจะทันอะไรไหมเนี่ยไม่มีอะไรทันเลยอุ้ยประมูลออกมาประมูลเหรอ มาประมูลว่ะโอเคงานประมูลเนี่ยผมชอบอ่าอยู่ที่แสนโอเคเปิดแสนผมไปแสนสองแล้วกันอ่า ไป ผมบิดไปแสนสอง เอาดิ เอาดิบิดไปแสนสองอะเอาดิ อืมมีใครสู้หรือเปล่า ไอตัวนี้ก็น่าสนใจนะแต่ตัวนี้มันไม่น่าเท่าตัวนี้โอเคยังไงยังไงครับแต่ดูเหมือนไม่มีใครสู้นะแต่ผมบิดไปนะผมอยากได้จริงมันดูเท่นะครับแต่ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าแต่คืออยากมีมาประดับ <laughs> มาประดับรหัสไว้เฉยๆเนี่ยครับโอเคยังไง ผมว่าผมน่าจะได้นะสำหรับตัวนี้นะครับบิดเพิ่มไหมให้เขาหยอกหยอกเล่นหยอกเล่นนะครับโอเค รอดูนะครับว่าผมจะได้หรือเปล่า ได้แหละนะครับปึ้งเรียบร้อยครับผมตัวนี้เข้าตัวแล้วแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับปึ๊บนี่โอ้โหเท่เลยเท่เลย เท่เลยนะครับนี่ตัวเอ้ยแต่มันตัวเล็กจังวะตัวนี้เดียวอืมอันนี้เขาเปิดมาที่หกหมื่นห้าหรอ โอ้เปิดมาแพงยังไง ไม่เอาอะตัวเนี้ย เปิดมาราคาแรงๆ ทุกคนว่าถ้าเอาตัวเนี้ยผมเปิดที่หนึ่งเพชรมันจะมีคนซื้อไหม <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นครับล้อเล่นล้อเล่นไม่เอาไม่เอานะครับอืม แต่คนที่เขามีห้าเพชรห้าล้านเพชรนี่น่าจะคนนี้หรือเปล่าเนี่ย ใช่ปะไม่ใช่ด้วยแต่เขามีตัวใหญ่โอ้โห โห ผมอยากดูอ่ะคนที่มีเพชรเยอะที่สุดอ่ะคนไหนเอ่ย ไม่เห็นว่าไม่เห็นไปไหนก็ไม่รู้นะครับเคสนี้น่าจะไม่มีคนบิด โอเคเดี๋ยวเราลองย้ายเซิร์ฟดีกว่าทุกคนไปเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟดีกว่าครับบอกว่าวันนี้ผมคงจะไม่ถลุงเพชรตัวเองจนหมดนะครับที่ฟาร์มมาตั้งนานเนี่ยครับ <laughs> เดี๋ยวมาถลุงเพชรตัวเองหมดเนี่ยครับซวยอีกไม่มีเพชรใช้ในอนาคตโอเคไม่เป็นไรโอเคเรามาถึงอ่าเซิร์ฟนี้อุ้ยเขา bid อะไรกันน่ะ เป็น cosmic นี่ครับ อ่าเขา bid กันอยู่ที่แสนหนึ่งผมแสนหนึ่งหมื่นสามพันโอ้โหเป็นไงมาถึงนี่ bid รั่วเลยผม bid ยับนี่ครับเหมือนรวยอ่ะอุ้ย เย็ดเคมีคน bid ไปดิเราสู้ดีไหมเฮ้ยเราซื้อหนึ่งหนึ่งเจ็ดไปนี่ครับไป let's go เฮ้ยเย็ดเคเปิ๊บโอ้โหเขา bid กันโหดมากทุกคนเขา bid ไปแสนสองนะครับไปดีแสนสองห้าพันผม bid สู้ผม bid สู้ let's go ปึ๊บเอาดิผม bid สู้ bid สู้คืออยากได้นะครับคืออยากได้ก็เลย bid สู้นะครับ <laughs> คืออยากได้ก็เลย bid สู้เหมือนคนรวยอ่ะแบบอยากได้ก็ bid สู้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนรวยผมอะเนี่ยครับโอเคแล้วก็จบไปนะครับที่เป็นผมเนี่ยครับชนะไปเนี่ยฮะโอ้โหเอาอีกแล้วกูจะเอาตัวไหนมาเนี่ย <laughs> เอามาเยอะไปหมดเนี่ยครับเออ ไม่เป็นไรเพชรฟาร์มใหม่ได้ไม่ซีเรียสนะครับอันนี้เป็นอะไรหนังสือ Fortune หรอ อ๋อ Fortune ขายอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นสมุดอย่างนี้ exotic เพชรนะครับ เราเนี่ยนะครับจะได้พลังของเอ่อ แบบว่าตัวที่มีพลังมากสุดเนี่ยจะบวกไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรอให้ทั้งทีมหรือเปล่าหรือให้แค่ตัวเดียว อันนี้ไม่แน่ใจเนี่ยครับงั้นเรายังไม่ซื้อดีกว่า โอเคงั้นเรายังไม่ซื้อ มาด้านบนอ่า อืมอันนี้เป็นอ๋อเป็นพวกนี้ อ๋อไม่ไม่เอานะครับยังไม่สนใจอ่าอันนี้มีพวกโอ้ น่าสนใจนะครับพวกนี้ซื้อดีไหมทุกคนประดับบารมีเล่นนะครับเฮ้ออีกแล้วเหรอพี่นะครับอีกแล้วเหรอเออ อืมอืมอืม อันนี้มีตัวอะไรกันบ้างครับโอ้ยตัวใหญ่นะมีแต่หลักล้านเพชรขึ้นหมดเลย นะครับมีแต่หลักล้านเพชรนะ โอ้ผมไม่สู้อ่ะไม่ไหวราคาไม่ไหวนะครับ โอเคอันนี้ขายตัวอันนี้ก็ตัว อันนี้น้ำยานี่ครับอันนี้เป็นกุญแจ แจกุญกุญแจ อ๋อไม่มีละอันนี้เขาประมูลอะไรกันอะ โอ้ประมูลอะไรกัน แต่ไม่มีตัวใหญ่ไม่มีคนเอาแบบตัวใหญ่มาประมูลเลยเหรอ อุ้ยตัวนี้น่าได้นะ keyboard cat นะครับ ตัวนี้น่าสนใจ keyboard cat keyboard cat จ๋ามาเป็นลูกพ่อไหม เดี๋ยวนะอันนี้ผมเอาดีป่าวะทุกคน อืม น่าสนใจอะมันน่าสนใจผมอยากได้นะเอ้าหายเพราะกูอยากได้อันไหนแล้วมันหายเลยโอ้ยเนาะ อยากได้ไหนแล้วมันหายเลยนะครับ เมื่อนี้เปิดมา เจ็ดหมื่นห้าพัน นี่ครับสำหรับ hologram shark ว้าว ก็ก็ดีอยู่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบอกแล้วว่าปรับอ๋อพอรู้ว่าผมจะซื้อปรับลงอะปรับลงอะสงสัยมันวอนมันวอนเนี่ยมันวอน <laughs> มันวอนเราก็ต้องเอาหน่อยนะมันวอนเนี่ยครับโอเคมันวอนเราก็เอาหน่อยนะครับเออโอ้โหผมแบบผมแบบ bid แบบคือซื้อแบบมั่วซั่วมากแต่คืออยากได้อะตัวที่มันเป็นแบบว่า question mark อะผมชอบเนี่ยครับ เออก็เลยเอามาคือมันแต่ละตัวมันสวยเนาะ เออผมเอามาไม่เป็นไรหรอกนะครับเดี๋ยวค่อยไป <laughs> เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเพชรใหม่เออคืนเดียวก็น่าจะได้อยู่ แต่ผมจะรอเลยผมรอ keyboard cat เลย มาหน่อย keyboard cat มาผมรอ bid อยู่นี่ครับ อืม อันนี้เขาเอานี้ลงเว้ยอันนี้ไม่เอามีแล้ว มันไม่มีใครเอาตัวใหญ่ลงเลยเหรอ แต่ตัวใหญ่ลงก็น่าจะบิดกันยับนะครับอุ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ค่านี่ผมลดอ่ะ อ่าไอเนี้ยเนี่ยค่าพลังทุกคน แสดงว่าถ้า เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนออกนะปุ๊บสักสามตัว ผมเอาตัวนี้เข้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ๋อ ไม่เกี่ยวนี่ว่า เออ มันมันคือพลังทั้งหมดของทีมเราใช่ไหมทุกคน เออ ไม่เกี่ยวนี่ว่าลืมโอเคช่างมันเราใส่นี้เพิ่มไปเหมือนเดิมนะครับ อืม damage ผมอยู่แค่ สามร้อย power ผมอยู่สามร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่เพชรไม่ใช่เพชรจ้า เราจะไปดูอันนู้น อ่า power ผมมีตอนนี้นะครับสองร้อยเอ้ยสามร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านนะโอเคก็ก็ได้อยู่ อุ้ยไม่มีใคร bid เลยเหรอ ขอ bid ได้ไหมอ่ะ อยากได้อ่ะ อยากได้ <laughs> อยากได้อีกแล้ว ไอ้ดิวอยากได้อีกแล้ว อยากได้อีกแล้ว นะครับ จัดมา จัดมาอย่าให้เสีย อย่างกับเป็นเสียที่รอประมูล แต่เพชรเหลือแบบว่าน้อยนิด แต่ทำตัวเหมือนเสีย แต่เอานะครับบอกเลย นี่ได้มาอีกแล้วนะครับ <laughs> ผมขำตัวเองว่ะไอ้เหมือนอยากได้อะไรก็เอาอ่ะทุกคน feel นั้นอ่ะเอออยากได้อะไรก็เอาอ่ะ เนี่ยครับแต่ว่าไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะแต่คืออยากได้ผมก็เอาอ่ะแค่นั้นเองทุกคน เออแต่ตัวนี้ไม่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 หรอกไม่ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกเออไปดีกว่า <laughs> วันนี้เพชรหมดไปเยอะมากนะจากแปดแสนเหลือสองแสนนะคือผมใช้เพชรไปหกแสนเลยนะวันนี้ เก็บมาเพื่อการนี้แหละ คือมาซื้อตัวนะครับ แล้วก็ได้มา อืมก็ก็ได้ยุนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับไหนทุกคนลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าตัวที่ผมได้มาเนี่ยมันดีหรือมันอะไรหรือเปล่านะครับลองผมคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะทุกคนโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับผม